แอนนี่มิตซูพระนครสาขาสายไหมสวัสดีค่ะ วันนี้แอนนี่ก็ทำการส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้านะคะ ลูกค้ามาจากจังหวัดอยุธยานะคะอ่ะวันนี้แอนนี่ขอสอบถามความพึงพอใจกับคุณลูกค้าหน่อยละกันว่าแคมเปญโปรโมชั่นที่อ่ะคุณเอกจัดให้เป็นยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ วันชัยครับ
คุณวันชัยมาจากจังหวัดอะไรคะ
อยุธยา
อยุธยานะคะ วันนี้มาพร้อมครอบครัวเนาะ
ครับ
รถคันนี้เป็นรถคันแรกของพี่หรือเปล่าคะ
คัน คันที่สองครับ
อ๋อคันที่สองนะอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวมิตซูนะคะ
ครับ
คุณพี่รู้จักอ่าสาขาของเราจากช่องทางไหนคะ
ก็ดูยูทูบมา
อ๋อจาก YouTube เนาะอ่าจากช่องของคุณเอกนะคะ
ครับ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้พี่มาเลือกใช้บริการกับคุณเอกคะ
ก็ดู เรื่องการบริการ หรือว่าการส่งมอบรถเวลาเห็นแล้วดูดูประทับใจ
ค่ะ อ๋อ ประทับใจอ่าชุดแต่งของแถมคือให้จัดเต็มไหมคะ
ครับ
อยากได้แบบไหนก็ request มาคุณเอกจัดให้
ครับผม
<laughs> อันนี้คือความพอใจนะคะ ก็คือลูกค้า request แบบว่าอยากได้แบบเนี้ยแบบนี้แบบนี้อ่ะเราก็จัดการให้นะคะอ่ะวันนี้ก็แอนนี่ก็ต้องขอขอบพระคุณ
ครับ
พี่มากๆนะคะ
ครับ
ที่เลือกให้คุณเอกและแอนนี่ได้ดูแลนะคะ
ครับผม
ก็ขอให้รถคันนี้เป็นรถขนเงินขนทองให้กับครอบครัวนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ